ควายดอนห้องหลายปันไดเนาะจ้านี่
ของมือร้อนเนี่ยละ
ควายดอนห้องหลายปันไดจ้า
ไว้ร้อนห้อง40,000
ห้อง40,000
ครับ
แล้วได้จักปีแล้วจ้านี่
เฮ้ย2 ปีน้อยๆนี่ล่ะ
2 ปีสูงอยู่ประมาณ120กว่าพี่น้อง
ได้อยู่บ่ได้กันส่วนที่เหลือกัน
พ่อมีตัวใดมาเนี่ยจ้ามีแต่ตัวดอนนี่บ่
มีตัวเดียวตัวนึงก็ขายแล้วล่ะนั่นเพิ่นบายดากไว้คนมัน
ขายไรปันไดจ้าตัวนี้
ขาย34
ขาย34
ครับ
เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ตัวดอนเป็นตัวเผือ
แล้วแม่ลูกคมนี่ได้จ้าของใคร
เนี่ยของพ่อตายาอยู่นะ ขายแล้วก็ได้ขาย
แม่ลูกคมนี่ห้องหลายปันไดพ่อตา
ขายแล้ว55คือได้บ่ประมาณนี้ล่ะ
บ่มี
โอ้
เล่าแล้วมาแล้วจะของแท้แล้ว
เท่าไหร่ละพ่อ
60,000
คมนี่ห้องไว้60,000บ่จ้าคือมันซื้อแล้ว
ไว้เถอะนั่นน่ะนั่นน่ะขาย
ห้องไว้
ผู้ขาย
แค่ถามแค่ บ่มีกำลังนี่
ซื้อขายกันแล้ว อึบ มานัดตัวมาเหล็กทั้งควายกันพี่น้อง อ้าวผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอาเด้อตัวนี้ไปนะก็ได้ตัวนี้ก็ได้
มาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เสือเด้อราคาบ่ถือราคาบ่ถือราคาบ่แพง ราคาบ่ถือราคาบ่แพง
ราคาบ่แพงราคาถือ บ่พอแสน
แล้วฟังไป40,000วันนี้เราขึ้นในเพียงตา60,000แล้วจ้ะ
ขาย60,000เด้อบาทนี่มันขี้เป็ด ขายหน้าก็ได้
เอาไทยนาได้จ้า
ขี้ได้ไปเลี้ยงงัวนี่ครับ
ใครอยากเอาไปอ่ะ
ไรงัวของของหมู่บ้านกับแม่นเพิ่นนี่ล่ะ
ไว้082
58
1158
1450
ไถให้ไถหน้าได้
โทรหาผมรวดผมจะเป็นผู้ขายละกล้วยตัวนี้
ไม่ให้พ่อเลี้ยงไม่ให้พ่อขายจิล่ะ
พอขายได้หน่อยพ่น
นี่
นี่มันแหกเขา
อย่าเอาไปใกล้ตัวนั้นมันจูงใกล้ๆได้หมดหมดโอ้ยเออ
อันน้ำหนักมันกับไฟพอกันได้เนี่ย
เอาล่ะมันสิตกรถบน
แม่ลูกว่า130,000แม่ลูกตัวใดจ้า คมเดียวบ่จ้า พอเราว่าคมเดียวคมนี่130,000จ้านี่จ้า
ลูกปูเนาะ
130,000ลูกตัวแม่จ้ะ
เจ้าที่เจ้ายังว่าไว้ว่า
เป็นงัวหูจ้ะ130,000อู้ยเบิ่งถ่ายแล้วพี่น้องหางเงาแหง ลากดินเลย คืนอีกไปจ้ะท่านได้ทับไปบอเนาะ
ยัง ลูกได้2 เดือนกว่า
ลูกหัวตะได้2 เดือนกว่าเป็นงัวหูจ้ะพี่น้อง ห้องไว้ที่130,000
130,000
130,000จ้ะมีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มี
เอาเบอร์โทรไปจ้ะ
087
087
257
257
5917
5917พ่อตายังจ้ะ
พอแต่นายกวะผู้เขียวว่าซั่น
นายกวะผู้เขียว
ครับ
จ้าพี่น้องพ่อนายกอยู่ผู้เขียวจ้าสนใจหัวหูโคมนี่โทรไปได้ตามที่พ่อเราบอกเลยจ้า
อยู่บามันนั่นห้องแล้วนั่นน่ะ
บามันนี่ห้องไว้หลายปานใดจ้า
ห้องไอ้ห้องไว้63,000
บามันนี่ห้องไว้63,000ท้อง ท้องจักเดือนแล้วจ้า
ห้องได้3 เดือน
ท้องได้3 เดือน ทับโต ทับโตไว้จ้านี่บามันตัวนี้ก็ทับแล้วพี่น้องงามแห้งสีแดง แข้งขาเหยียดดีจ้ารับประกันเลยเมื่อจ้าบ่มีขาทบ จ้า สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนละจ้าบัดนี้พอกันไหมกับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล คลิปหน้าคลิปต่อไปจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณจ้าที่ติดตามจ้าบ๊ายบายจ้า